เวลาสอนธรรมะเนี่ยถ้าไปแนะนำเขาผิดเนี่ยบาปมากนะ บาปมาก หลวงพ่อรู้จัก คนอยู่ครอบครัวหนึ่ง เมื่อก่อนชอบไปเป็นวิทยากร ไปสอนสิ่งที่ผิดให้คนอื่น ก็สอนไปเพราะคิดว่าถูกนั่นแหละ แต่ที่จริงมันผิด พอวันที่ตัวเองจะกลับมาเรียนสิ่งที่ถูกเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานแบบน่าสลดสังเวชเลย จิตมันพอทำท่าจะถูกนะมันก็พังพินาศลงมาหมด มันมีวิบาก เคยไปทำคนเขาหลงทางมา ทั้งๆที่ไม่ได้เจตนาให้เขาหลงนะแต่ตัวเองหลงเอง ตัวเองยังไม่เข้าใจแล้วก็ไปสอน